จ้า
พิจารณาเห็น ผลทุกอย่างมาแต่เหตุ ไม่ได้มีบุคคล หรือสิ่งใดที่มันเที่ยงแท้แน่นอนจริงๆค่ะ
จบแล้ว
เอ่อก็ ทุกทุกอย่างว่ามันดำเนินไปเหมือนเดิมคือ หนูเห็น แบบวินิวรธรรมหรือเห็นสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมากมายอะไรเงี้ยก็เห็นเหมือนเดิมทุกวันของหนูก็ยังคงเหมือนเดิมแต่มันจะมีมันจะมีตัวที่แบบไปพิจารณาว่า เออมันมีอย่างเงี้ยมาได้อะมันก็จะวิ่งไปถึงหัวว่ามันมีเหตุ อย่างอย่างเช่นหนูฝึกจิตให้มัน ต้องคิดอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเหตุว่าสมัยก่อนหนูสะสมเนี้ยมาได้ แล้วหนูก็มีความมั่นใจว่า อ้าวก็สะสมสติ สะตสะสมของใหม่ ค่ะทุกทุกอย่างมันแบบมันมีเหตุผลของมันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ต้องวิ่งไป ไปข้างนอกแล้วมันมันอยู่ในโลกเนี่ยแหละในโลกที่ ในโลกที่เราจะเรียนเรียนพิจารณาอยู่ในเนี้ยอย่าไม่อย่าไปหลงกับความปรุงแต่ง ค่ะ
อ่าจิตของเราวันเนี้ยนะ ถือว่า นอกจาก นะเริ่มมีความผ่องแผ้วที่อยู่ตัวมากขึ้น มันมีความเข้าใจอะไรมากขึ้นมากขึ้นนะมันไม่ใช่แค่เข้าใจไอ้ที่เราพูดออกมาแค่นี้มันจะเข้าใจด้วยว่าเอออยู่อย่างนี้ดีแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยสำคัญนะไอ้ไอ้ตรงที่อ่ารู้สึกว่าปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยมันคุ้มชีวิตแล้วมันดีแล้ว นะอยู่อย่างนี้แหละที่อยู่ไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีความขยับไปทีละนิดทีละนิดได้ดิบได้ดีมากขึ้นมากขึ้นนะในตัวความเข้าใจตรงนี้เนี่ยมันเข้าถึงได้ยาก มันต้องปฏิบัติแล้วก็ต้องมีความ เหนียวทนนะ แล้วก็สู้วิ่งสู้ฟัดมาพอสมควรกับกิเลสเนี่ยนะที่มันกระชากลากถูเข้าข้างทางบ้างกับ ย้อนหลังบ้างเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้มันยากแต่พอมีความเข้าใจอย่างนี้แล้วแล้วมีจิตที่ผ่องแผ้วเป็นตัวรองรับแล้วเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นในขั้นต่อๆไปเราจะรู้สึกว่าธรรมะเนี่ยปรากฏต่อเราง่ายขึ้นง่ายขึ้น อ่านะตัวนี้ที่ขอให้สังเกตไปแล้วกันเราจะอยู่กับมันอย่างคุ้นเคยเป็นกันเองแล้วก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นง่ายขึ้นอะไรอะไรมัน easy นะ
กราบเท้าขอบพระคุณท่านอาจารย์เจ้าค่ะ